สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน มาถึงบ้านแล้ว ดึกละ จอยก็จะแกงอ่อมหวายพรุ่งนี้เพื่อนๆ จอยก็เลยจะเอาหวายแห้งนะ แช่น้ำร้อนข้ามคืนเอาไว้ทุกคน เอาไว้แกง อันนี้คือหวายแห้งนะทุกคนนะ น้องเก๋ให้มา จอยก็จะไว้แกงพวกนี้กับไก่ป่าทุกคน อ่อมไก่ป่าใส่หวายจ้ะ นี่ นี่จะเป็นก้อนแข็งๆอย่างนี้จ้ะทุกคน จอยก็จะต้มน้ำ แล้วก็เอาแช่น้ำร้อนจ้ะ นี่เทน้ำแช่ลงไปเลยจ้ะ แล้วก็พอเขาพองตัวตอนเช้ามาก็หั่นเป็นท่อนๆ แล้วก็ต้มน้ำขมเขาออกเนาะทุกคนเนาะ นี่แช่ไว้จ้ะข้ามคืน เห็นน้องเขาบอกว่าแช่ไว้ข้ามคืนจ้ะทุกคน แล้วก็แช่ไว้ข้ามคืนเลยน้ำร้อน นี่จอยก็ได้แช่ข้ามคืนเขาก็อ่อนตัวลงจอยก็จะหั่นแล้วก็จะต้มจ้ะทุกคน เห็นน้องเขาบอกว่าถ้าชอบขมก็ต้มทิ้งน้ำเดียว แต่แต่แต่ถ้าชอบแบบว่าจืดๆก็ต้มสักสองน้ำจ้ะทุกคนนี่หวายตากแห้งจ้ะเราจะต้มสักสามน้ำเพื่อนๆมันเพราะมันมีความขมมากเนาะ อันนี้จอยก็ปั่นน้ำไอ้นี่แล้วจ้ะน้ำผักปังจ้ะนะทุกคนผักปังผักขม พวกข้าวเบือจอยก็ได้ปั่นละ เดี๋ยวก็เหลือแต่แกงเพื่อนๆเลย ต้มไปเรื่อยๆเพื่อนๆนะหวายแห้งจ้ะก็ได้เอาไก่ป่าออกมาแล้วจากไก่ป่าที่จอยอบนั่นแหละเพื่อนๆย่างอบนั่นแหละแล้วก็จอยก็สับเป็นชิ้นๆเอาไว้นะคะจอยก็จะมาอ่อมใส่ไอ้หวายจ้ะทุกคนพริกแกงตำแล้วอันนี้ตะไคร้ที่แบบเหลือเป็นกาบๆจอยก็จะใส่ให้มันหอม ส่วนนั่นก็ข้าวเบือจ้ะทุกคน ยังไม่สว่างเลยวันนี้ยังมืดอยู่ข้างนอกจ้ะทุกคนขนาดเจ็ดโมงจะแปดโมงละนี่ต้มจนกว่าเขาจะลดความขมเขาจะลดลงจ้ะทุกคนนี่
มาจ้ะทีนี้เราก็ลงมือแกงกันเลยจ้าหวายที่ต้มไว้ก็สุกแล้วจ้ะทุกคน แต่ว่ามันก็ยังมีรสขมถามว่าขมมากไหมมันก็ขมมากอยู่ทุกคน ขนาดต้มสามน้ำจอยก็ใส่หวายลงไปจ้ะทุกคน ใส่พริกแกงลงไปแล้วก็ใส่หวายลงไปจ้าจากนั้นจอยก็จะใส่ไก่ป่าที่จอยสับๆเอาไว้แล้วเพื่อนๆ ไก่ป่าเนี่ยคือจอยได้ย่างเอาไว้แล้วนะคะ ทุกคนมันได้เก็บได้นานๆ คือถ้าเราจะเก็บแบบสดในตู้เย็นก็ได้จ้ะทุกคนแต่ว่าจอยย่างหมดทีเดียวไง แล้วก็เอาไปใส่ไว้ในช่องแช่แข็ง สับแล้วก็เอาไว้ผัดไว้แกงได้ ปรุงรสด้วยผงชูรสเกลือน้ำปลาร้าจ้ะทุกคน ไม่ต้องใส่น้ำปลาเพิ่มนะ เพราะมันจะเค็มจ้ะ เราก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้ะน้ำปลาร้าดิบหรือน้ำปลาร้าสุกก็ได้จ้ะถ้าไม่ใส่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะจอยว่ามันแกงอีสานมันต้องใส่ไงทุกคนนะถ้าเราแกงแบบอีสานอีสานเราต้องใส่ นี่จ้ะ คนคนคนจากนั้นจอยก็จะใส่ ข้าวเบือเนาะบ้านเราเขาจะเรียกข้าวเบือ ใส่ลงไปจ้ะจอยไม่ใส่ลงไปก่อนหน้านั้นนะเพราะว่ามันจะทำให้ข้นแล้วแบบมันจะหนืดมันจะทำให้หม้อไหม้จ้ะจอยก็คือต้มทุกสิ่งทุกอย่างให้มันสุกแล้วก็ใส่ข้าวเบือจ้ะทุกคน สุดท้ายเนาะเราก็ใส่ลูกโดดกับไอ้อะไรนะใบแมงลักอะจ้ะทุกคนโอ้คิดนานเพื่อนๆเอ้ยหัวสมองเดี๋ยวนี้จอยขี้หลงขี้ลืมมากนะ เดี๋ยวนี้ขี้หลงขี้ลืมมากเลยทุกคน เนี่ยจ้ะแกงเอาไว้แต่ลูกสาวจอยไม่กินหรอกทุกคนน้องแอนก็กลับมาทานข้าวเที่ยง เกือบทุกวันนะเอาห่อข้าวห่อแซนด์วิชมากินที่บ้าน คุยกับแม่อะไรอย่างเงี้ยก็ไอ้นี่จ้ะทุกคนนะ ก็มานั่งทานข้าวทุกวันซาลาเปานางก็กินอยู่จอยทำซาลาเปาไว้อะ นางก็ชอบกินซาลาเปาอยู่ทุกคน นี่จ้ะแกงออกมาก็หน้าตาประมาณนี้หอมหอมหอมน้ำปลาร้า ถ้ามีไอ้ ชะอมใส่ด้วยนะคงจะอร่อย แต่นี่เป็นครั้งแรกของการแกงหวายนะทุกคนนะจอยไม่เคยแกงหวายหรอก ส่วนใหญ่อย่างที่จอยบอกอะส่วนใหญ่จอยอะจะแกงไอ้นี่ ไอ้หน่อไม้ กับไอ้หน่อพวกข้าวฟ่างอะจ้ะทุกคน
ทีนี้แกงสุกแล้วทุกคนนี่ แกงหวายแห้งใส่ไก่ป่าจ้ะน้ำพริกปลาทูที่จอยทำเอาไว้ แล้วก็ข้าวจ้ะมาทุกคนมาทานด้วยกัน มาจ้ะทุกคนมาทานข้าวด้วยกันจ้า แกงอ่อม กับน้ำพริกปลาทูจ้ะ จอยจะ กินกระเทียมก่อนทุกคน กินกระเทียมวันละสองสาม กีบต่อวัน แล้วก็น้ำพริกปลาทูจอยก็ทำ ตั้งนานแล้วแหละแล้วก็เก็บใส่ในช่องแช่แข็งเอาไว้จ้ะ ยามเราเราอยากจะกินเราก็เอามากินเนาะทุกคน อ่ะยามเราอยากจะกินเราก็เอาออกมากินจ้ะ มีปลาแห้งด้วย ทอดปลาแห้ง น้ำไว้ตรงนี้ก่อนทุกคน โอ้ช่วงนี้ไข้หวัดใหญ่ระบาด เป็นกันเยอะ บุคลากรในการแพทย์ก็โอ้ย ไม่ค่อยมี คนนอนโรงพยาบาลเยอะตั้งแต่ไข้หวัดใหญ่ตัวใหม่มานี่สายพันธุ์ใหม่มานี่เพื่อนๆ ปลาช่อนทะเล แข็งอยู่ <laughs> ค่อยๆเคี้ยวงั้นฟันหลุดออกมาเลยนะเนี่ย อืม ฝนตกไม่หยุดเห็นไหม ฝนแบบ ตกแบบ โอ้ยมันใหญ่เลย เมื่อวานนี้ตกทั้งวันไม่หยุดเลยนะ ทั้งวันไม่หยุดทุกคน ตกแบบจนแบบว่าน้ำมันระบายไม่ออกไม่ได้นะไอ้หลังบ้านจอยอ่ะ ขัง โอ้ยเดินลำบากมาก <coughs> นี่มาเด้อ ครั้งแรกนะที่จอยกินแกงอ่อมหวายนะทุกคน ไม่เคยกินแกงหวายสักที เคยกินแต่แกง ต้นข้าวฟ่างอ่อน หน่อหน่อข้าวฟ่างอ่อน แล้วก็หน่อไม้นั่นแหละจ้ะทุกคน มีรสขม ขนาดจอยแบบ ต้ม สองสามน้ำแล้วเนี่ย มันก็จะมีออกขมปลาแรมปลาแรมอ่ะทุกคน มันไม่ได้ขมมาก แต่คนไหนที่ไม่ชอบขมนี่กินไม่ได้เลยแหละ นะจอยนี่ยังว่าจอยกินพวกสะดงสะเดาได้ใช่ไหมล่ะ อันนี้มันก็เลยแบบทำไมมันก็เลยแบบกินได้อยู่ แกงขี้ลงขี้เหล็กขมๆเงี้ยยังกินได้ อันนี้ก็คล้ายๆ แกงขี้เหล็กขมๆอ่ะ <laughs> ไม่ได้ปลาแรมแล้วนะอันนี้มันแบบขมอ่ะ ขมเหมือนยาแบบ ติดลิ้นอ่ะ จอยก็ไม่เคยกินสักทีไม่เคยกินเนาะ เอาพูดตรงๆไม่เคยกินแกงหวายนี่แหละครั้งแรกเพราะน้องเก๋ส่งมาให้ ให้ลอง เพราะว่าน้องเก๋ก็ไปเมืองไทยช่วงที่จอยไปเมืองไทยไงทุกคน อย่างที่จอยบอกว่าจอยไปเมืองไทยจอยไม่ได้อะไรมาเยอะ ไปคนเดียว <coughs> มันได้มาไม่เยอะหรอกทุกคน ถ้าได้เอามาได้ทุกสิ่งทุกอย่างขนมาเยอะเลยแหละขนมาทุกอย่าง อันนี้มันเอามาไม่ได้ ขนาดของที่จะเอามาให้สามีกับลูกหรือมาให้ตัวเองนี่ยังขนออกนะทุกคน ขนออก ขนออกไม่พอ แจกจ่ายเขาหมดเลย จนต้องแบบว่าอยากกินอะไร ไม่ได้กินตามเอ่อเหมือนกับที่เราอยากตั้งใจเอาไว้อะ ก็ยังต้องมาซื้อที่เนี่ย พวกหน่อมงหน่อไม้ซื้อแกงเอาที่นี่ ขนาดหน่อไม้ตั้งใจว่าจะเอามาแกงกินอ่ะ หน่อไม้สดอ่ะ แกงเปิดเนี่ยเอามาไม่ได้ นี่แหละน้องเกดเลยแบบไปไปช่วงเดียวกับตรงที่ว่าจอยไปเมืองไทยนั่นแหละน้องเกดขนมาไอ้หวายแห้ง จอยก็เลยได้ ชิมหวายครั้งแรกกับน้องเกดนี่แหละ อร่อยอยู่ทุกคน จะมาเล่าเรื่องลูกสาวด้วยน้องแอนอะ นางไปสมัครงาน แถวที่นางอยู่นั่นแหละแถวเมือง ฮารุเกตอะเพื่อนๆ เออนางไอ้นี่ นางไม่อยากจะขับรถมาแบบเที่ยวไปเที่ยวมามันก็ไกลเนาะ ทุกวันอย่างเงี้ย นางก็เลยไปสมัครงานที่ บ้านบ้านพักคนชรา care home ทำงานเป็น care home นางก็ได้งานแล้ว เหลือแต่แบบว่าส่งเอกสารที่ต้องกรอกไปให้เขา แล้วเขาจะบอกวันว่าวันไหนเริ่มทำงานอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน มันไกลได้เมือง ฮารุเกตแต่เพื่อนๆจากฮารุเกตมาเนี่ยไปไปกลับทุกวันมันก็โอ้เปลืองน้ำมัน แล้วก็รถที่เมืองฮารุเกตแต่มันชอบติดด้วย ลูกสาวจอยก็เลยคุยกับแฟนแฟนก็บอกว่าสมัครงานตาม care home เพราะ care home เขาต้องการคนเยอะ นะ แต่ของน้องแอนนี่นะคือว่าต้องขับรถ ไปดูคนแก่ตามบ้านนะ ไม่ได้อยู่ที่แบบ care home ประจำอ่ะคือต้องขับรถไปตามบ้านด้วย นางก็อยากจะเปลี่ยนงานแบบ อะไรใหม่ๆอีกนั่นแหละทุกคนนะ เงินเดือนเยอะๆ เปลี่ยนงานใหม่ เงินมันก็เยอะ ชั่วโมงเยอะ เงินเยอะ ทำอะไรใหม่ๆทำไปเถอะ ขอให้ได้งานทำด้วยทุกคนเนาะ จะ แทะละทีเนี้ย บางท่านบอกว่าไก่ป่า ที่ ประเทศอะไรก็ไม่รู้แหละว่าเหนียว อันนี้ไม่เหนียวจ้ะ ไก่ป่าไม่เหนียว มันอวบมันสมบูรณ์ เนื้อมันเยอะ มันมันเยอะ มันไม่เหนียว อย่างที่จอยบอกว่าถ้าเหนียวว่าจอยกินไม่ได้หรอกนะ ขนาดไอ้หมูป่า สมัยก่อนเป็นวัยรุ่นชอบกินหมูป่าเนาะ ผัดเผ็ดหมูป่าอย่างเงี้ย นะเมื่อก่อนนี่เคี้ยวได้ทุกอย่างเนาะเดี๋ยวนี้ ไม่เอาอะขนาดเนื้อยังเคี้ยวยากเลยทุกคน กินไปก็จับกระดูกออกไป เนื้อเนื้อวัวจอยเคี้ยวก็ยังเคี้ยวยากติดฟัน อันนี้ไม่เหนียว เคี้ยวง่ายกว่าเนื้อเนื้อวัวเนื้อหมูอีก จอยแกงหม้อใหญ่ๆเลย ขนาดถุงเล็กๆเนาะเขาส่งมาให้จอยอ่ะ เออ พอมาต้มมาอะไรแล้วหูได้เยอะมาก อืม มันเยอะ เออมาบอก เอฟ ซี ว่าน้องแอน ถามว่าช่วงนี้นางก็ทำงานที่เดิมนี่แหละ ก็มากินข้าวที่บ้านเกือบทุกวันอ่ะ เอาห่อข้าวจากบ้านนางมา นางก็มากินที่บ้านจอยทุกทุกพักเที่ยงอ่ะ นะ ก็มามากินทุกวันนั่นแหละ แต่ถ้านางรู้วันว่า นางต้องเริ่มทำงานที่ งานใหม่เนี่ยนางก็ไม่ได้มาไม่ได้เจอลูกแล้วทีเนี้ย ไม่ได้เจอลูกละ เพราะนานๆทีก็ต้องเจอกันอย่างเงี้ย ต่างคนก็ต่างมีภาระหน้าที่นะทุกคนเอ้ย โตมาแล้ว มีครอบครัวแล้ว แต่พวกจอยไม่ค่อยโทรหากันนะลูกเต้า ไม่ค่อยโทรหากัน แต่น้องแอนน้องไม้นี่ก็เหมือนกันไม่ค่อยโทรหากัน อันนั้นนอกจากมีธุระนั่นแหละถึงโทรโทรคุยกันทุกคน คนลูก กินไปก็คุยไปหลายเรื่องหลายราวเนี่ยสับสนกันใหญ่แล้วทีเนี้ย โอเค หมดละคำนี้ก็จะขอตัวลาแล้วทุกคน นะคะ ขอตัวลาละ อืม โอเคจ้าทุกคนยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย